สวัสดีครับพวกเรา จะมา คุยเรื่องโครงงานวิทยาการคำนวณเรื่องกล่องคัดแยกเหรียญนะครับผม สมาชิกกลุ่มมีดังนี้นะครับ สวัสดีครับผมนายปรวีฉายศรีเลขที่สามนะครับผม
สวัสดีครับผมนายภูริทัศน์ทองประภัยเลขที่สิบสี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพัฒน์ สุดวินะ เลขที่สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอโรชา วงศ์สมเกียรติ เลขที่ สามสิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิภามาจวงเลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
นี่คือการวางแผนและออกแบบโครงงานนะครับผม จะมีดังนี้เลยนะครับ
วิธีการ ดำเนินงานนะคะก็จะ มีวัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง ลังกระดาษ สอง มีดคัตเตอร์ สาม ไม้บรรทัด สี่ ดินสอ ห้า ปืนกาว หก ฝาขวดน้ำพลาสติก เจ็ด ปากกาหลากหลายสี วิธีการดำเนินงานก็จะมีห้าขั้นตอนนะคะ หนึ่ง ใช้มีดคัตเตอร์ตัดลังกระดาษตามขนาด และรูปร่างที่ต้องการ สอง ตัดลังกระดาษให้เป็น รูจากเล็กไปใหญ่พอดีตามขนาดของเหรียญ สาม ใช้ปืนกาวติดฝาขวดน้ำบนหน้าลิ้นชักและใส่กลับที่เดิม สี่ ใช้ปืนกาวติดลังกระดาษที่ตัดไว้ตอนแรกให้เป็นรูปโครงสร้าง ห้า ใช้ปากกาหลากหลายสีตกแต่ง กล่องคัดแยกเหรียญให้สวยงาม
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง หยิบเหรียญได้สะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องแยกเองทีละเหรียญค่ะ สอง แยกประเภทของเหรียญได้ถูกต้องและชัดเจน สาม เพื่อให้บุคคลที่มีปัญหาเกี่ยวกับการมีเหรียญจำนวนมาก เช่น พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการจะแยกเหรียญแทนการแยกด้วยมือค่ะ
สรุปผลการทดลองนะครับผม จากการจัดทำโครงงานพบว่าปัญหาคือเหรียญปนกัน และการแก้ปัญหานี้เราใช้กล่องคัดแยกเหรียญที่แยกเหรียญได้ชัดเจนหลังจากที่แก้ปัญหาแล้วนะครับ ประโยชน์มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการหยิบเหรียญได้สะดวกสบาย โดยที่ไม่ต้องแยกเองครับผม แยกประเภทของเหรียญได้ถูกต้อง และชัดเจนให้และให้บุคคลที่มีปัญหาเกี่ยวกับการมีเหรียญการมีเหรียญจำนวนมาก และไม่สะดวกในการใช้งานนะครับ เช่นพ่อค้าแม่ค้า ต้องการที่จะแยกเหรียญแทนการแยกด้วยมือครับผม ปัญหาที่พบระหว่างการดำเนินงานนะครับ เพราะว่ารูของเหรียญแต่ละเหรียญบางครั้งเหรียญก็ไม่เข้าตรงรูครับ และการที่โครงสร้างตั้งตรงทำให้เหรียญไหลไม่เข้าตรงรูครับผม จึงแก้ปัญหานี้ในการตัดรู ให้ขนาดพอดีกับเหรียญซึ่งจะเล็กไปใหญ่พอดี และขนาดของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ และมีการตั้งเสาเพื่อให้โครงสร้างเอียงครับผม เพื่อให้เหรียญเข้าตรงรูของเหรียญได้มากขึ้นครับ
ปัญหานะครับ หนึ่ง เหรียญไม่ตกตามช่องครับ สอง เหรียญไม่ไหลลงและค้างครับ การแก้ไขปัญหาเปลี่ยนขนาดรูที่เหรียญตกและทำให้เอียงเพื่อที่จะให้เหรียญไหลลงได้ง่ายครับ
สิ่งที่ได้รับจากการทดลองนะคะ หนึ่ง ได้เรียนรู้การทำงานกลุ่มค่ะ สอง แบ่งเวลาเป็น สาม ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สี่ นำของเหลือใช้มาประดิษฐ์ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
และนี่คือแหล่งที่มาของเรานะครับ มีดังนี้เลยครับผม พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่า present ก่อน มาหยอดเหรียญครับ
โอเค
ถ้าเกิดหยอดแล้วไม่ตกหักคะแนนเลยนะ
อุ๊ยแล้วถ้าตกเต็มละครู
อ่าโอเค
โอเค และนี่คือมีเหรียญหนึ่งบาทกับสองบาทก่อนนะครับ
สำรวจก่อน ไม่มีเหรียญค้างอยู่ข้างใน อ่า
ไม่มีครับผม
ไม่เนียน
ครับ
อ่า
และนี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ
อ่า เหรียญหนึ่งบาท เหรียญที่หนึ่ง
ซึ่งเหรียญหนึ่งบาทจะมีสิบเหรียญ เหรียญสองบาทมีสิบเหรียญ เหรียญห้าบาทมีสิบเหรียญ และเหรียญสิบบาทมีสิบเหรียญนะครับผม
โอเค อย่างละสิบเหรียญนะ
ครับผม เอาเหรียญหนึ่งบาทก่อนนะครับ
ใส่เลย ยาวๆเลยลูก เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูผลตอนสุดท้าย
ครับผม นี่เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ให้เหรียญเออให้หยอดทีละเหรียญจะมันจะจะจะชัวร์กว่า
ค้าค้ากันก็ได้ เออแต่ค้าค้าเหรียญก่อนก็ได้ เหรียญไหนหยิบได้ก่อนก็ เออ เหรียญห้า เหรียญอะไรใส่ไปก่อนก็ได้ อ่า
เหรียญสองบาทต้องตกด้วยนะครับผม
ต้องตบด้วย อ่า กล่องเก็บเหรียญมันจะพังก่อนไหมวะ
อ่ะ <laughs> ป่าครับผมเอาไปแลกเหรียญ
อ่ะ
ต่อไปเหรียญห้าบาทและสิบบาทนะครับ
โอ้ อ๋อ หยอดเลยปน
พวกเรารวยมากพูดเลยนะครับ
ครับ หยอดปนๆกันเลยเหรียญห้าเหรียญสิบปนๆกันไปอ่าสลับสลับกันก็ได้ลูกจะได้รู้ว่ามัน อืมฟังจากเสียงแล้วน่าจะตรงนะ
เราลืมบอกนะครับเหรียญสิบบาทหรือห้าบาทถ้าเกิดมันไม่ไหลนะก็ตบด้วยนะครับผม
ตบด้วยอ่า
ใช่ครับ
ใช้กำลังด้วยนะ ตอนนี้ครูสงสัยแล้วล่ะ เราแยกมาแล้วแล้วเราจะเอามาแยกทำไมอีกวะเนี่ย
เผื่อจะเจอเหตุการณ์ที่เหรียญมันปนกันก็จะเอามาแยกด้วยกล่อง
อ่า โอเค
อันนี้ก็คือทดลองให้ดูเฉย
อันนี้ทดลองเฉยๆใช่ครับครูต้องการคำตอบนี้แหละครับ
ใช่ทดลองครับผม โอเคครับเราจะมาดูกันนะครับว่าครบสิบเหรียญมาในแต่ละเหรียญนะครับผม
เออ อ่ะจะตกไม่ตกก็ตอนนี้แหละ
ต่อไป เหรียญหนึ่งบาท
ๆเหรียญหนึ่งบาทก่อน
โอเคนะครับ ให้ลองนับลองนับให้หน่อย
อ๋อนะคะเหรียญหนึ่งบาทนะคะ
น่าจะ
นี่นี่ตกลงนี่
อ่าอ่าโอเค ถือว่ายังอยู่ในช่องหนึ่งบาท อ่าโอเค
โอเค
สิบบาทครบค่ะ
อ่า ต่อไปครับ
เหรียญสองบาทนะครับ
เหรียญสองบาท
ลองนับดูนับให้หน่อย
อ่า เหรียญสองบาท โอ
สองบ้าท
ไม่มีเหรียญอื่นปนเลย
โอเคนะครับเหรียญห้าบาทนะครับ นี่
เออ มีเหรียญอื่นปน
นับให้หน่อย
ห้าบาท
ไหมคะ เออ ไม่ปนไม่ปน
ต่อไปเหรียญสิบบาทนะครับสุดท้ายแล้ว
อ่า
นี่นะครับสิบบาท
เออ เฮ้ย มีเหรียญห้าปน
ปนเลยเอา
มี
ไม่มี
ไหน
อุ้ยม
อ๋อีมีหนึ่ง
มีเหรียญ
นี่ไง
เหรียญ
หนึ่ง
โอ้ยเหรียญหนึ่ง
นี่
เหรียญเดียว
ผิดพลาดนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าตรงนะครับ
อ่า โอเค ก็ความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อ่า
ครับผม
โอเค โอเค ครับ